สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนน่านบ่าวใจเพิ่นสิอ้อมหอย
โอ้ยบ่ได้ออกแล้ว
โอ้ยมันจ่อยแล้วเพิ่นฮอดมื้อฮื้อหมอเอ้ย
โอ้
ออกวินแล้วแหละ
ผักก้นโลดก็สิอ้อมให้ข้าวเดียว
บ่บ่บ่ มันเด็กเลย
ข้อยก็ว่าอยู่ข้อยสิเฮ็ดหยังข้อยสิเฮ็ดหยัง
คั่วปลาเนี่ยน่ะเป็นตาสดๆกับมือ
แม่มันสิอันไหนอยู่
หมอดหนึ่ง
ม่อนแน่
เอาไป ต้นหนักกระดาษ
ว้า
บ่แม่
ฮะ
มันสิจ่อยอยู่บ่ฮอดมื้อฮื้อ
มันก็จักสิได้กินหรือบ่
หัว
มื้อฮื้อเพิ่นไปบ่
มันก็จูไปเออ
มาข้อยสิต่อยมา
ต้มยำแจ่วลูก
บ่ บ่แซ่บ
นี่เบิ่งสิมากับเบื่อพ่อ
มาโลด
มาคือ
ออกไปกินมื้ออื่นนำแต่ว่ามื้ออื่นกินหยัง
สบายดีพี่น้อง
อืม
คั่วปลาพี่น้อง
มันบ่ได้ยากนะ ปิ้งปลาปิ้งไก่สุกแล้วก็แกงไก่อ่อมหอยนะ แกงไว้
ผมว่าเขาว่าหมอ
เออเป็นความอ่อมผ้าขาวนำ เนื้ออะไรมันแซ่บๆก็เอาใส่ผ้าขาวนำจ้ะ ตายไปจังได้กิน แม่นบ่แม่
อืม
ตายไปเฮาสิได้กินอยู่บ่ ได้กินนั่นแหละเนาะ
ปล่อยใหญ่แล้วไปจูบยาก
วิธีต่อยหอยรุ่นใหม่ของพ่อใหญ่พามพี่น้อง สบายดีนะแม่บัดนี้พันมาแล้ว บัดบ่เปิดกล้องเพิ่นมานั่งสบายดีผู้เดียว
สบายดีพี่น้องต่อยก้นหอย
บัดบ่เปิดเพิ่นมานั่งสบายดีอยู่ผู้เดียวอยู่
เออ เดี๋ยวมาสิแจ้งไง
ก็ได้มาแทง
ต่อยก้นหอยแบบใหม่ ที่นี่เก็บแกะโลด
นักไปแจ้ง
แบะ
อืมอันนี้เนี่ยไก่
มือแห้งสุดเลย
ไปแล้วกัน จะเห็ดเข้มแห้งไร
เสียเลย แบบมันชุกในซ้ำสิกินนั่นแบบน่าชุกก็มีกินกัน
อ๋อทุกก็มีอยู่แต่
นั่นเลยนี่มาหนึ่ง
ถูกปีได้ละเอามาให้ พอแล้วพอแล้วไปหนูหวานใส่ก็
เนี่ยอ้วนนะ
อืม
ซื้อก็10,000นะ มันหลายกว่าหมู่โลด หาเก็บเอาเอง
ยังดกอยู่บ่หำบ่อยากเบิดแล้วหมอว่ามันอยากเบิดแล้ว
ปูมาปลาไปอย่างนั้นเนาะ ขีดมาปลาไป พระเจ้าแบ่งเฮาก็แบ่งพระเจ้าบ่
เออเฮาก็เห็นเฮา เสือผ้าใส่ เก็บมาม่าก็เอาให้ลาวเด้
โอ้ชุกร้ายหน่วยดิล่ะ
หลายเติบ
ฮะ
ชุกหลายคน
จงว่าจะบาทในเธอมันสุกหลายกัน
เฮ้ยมือมันก็สุกอยู่
สามหน่วยแล้ว
มือมันก็สุกอยู่
อืม มันจุกกะเมื่อแต่บาทน้ำ
มันจะสุกเลย
หน่วยได้มันงามนะ
โอ้ต้องเจ้าแก่ด้วยเนาะ
แบ่งเอาบ่แกงบ่หลายบ่ได้ดอก
แกงเวินแล้วแกงบืนด้วยจ้ะ
โอ้ยแบ่งต้มจำเจียวน้ำก็ได้ต้มมันข้าวเดียวเอง เอาแต่พอดีนะเขาบ่อยากใส่ข้าวขาวก็ได้ ข้าวขาวถ้วยหนึงถ้วยหนึงเนาะ
อุ้ย บ่อยากใจบ่อยากใจ แกงไก่ปิ้งปลาปิ้งไก่
ฉันกบหอยหนึ่ง
หาวานปิ้งแหนมมึงแน่ใส่
อืม
ข้าวหวาน
ข้าวหวานสอง
หน่อไม้อีกแจวมันก็เต็มแล้วผ้าโตก
มีหวานหมักโอ้หวานหมักแตงถุงหนึ่งเนาะเอามากินเลยเด้อมันมีหวานหมักแตงสองถุงแล้วก็หวานอัน
วุ่น
หวานวุ้นถุงหนึ่งแล้วก็ข้าวเหลืองถุงหนึ่ง
หวาน หวานมุ่นนั่นแหละเอาเมื่อวะ
กับหวานหมักแตงเนาะ
หวานหมักแตงสิบ่บูดบ่
บ่บูดดอกใส่ตู้เย็นบ่บูดนะมื้อนั้นยังใส่ได้
ตัวแล้วแล้วเฮ้ย
แล้วเอามาสิเสียบเองก็ได้
กบเลย
กระโหลกกระล่นเนาะครัวกระส่างบ่แตกนะ พักก่อน
พาพี่น้องตอนนี้ก็ สารพัดคั่วนะอยู่นี่สารพัดแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นแต่อัน
อืม
ปิ้งไก่ปานนั้นครับพี่น้องเอ้ยปิ้งปลา แล้วก็สิแกงไก่ ที่ขาดบ่ได้คืออ่อมหอย หรือแกงหอย
มันใส่ผ้าขาวเนาะ
กำลังคั่วเคียกคั่วเคียกอยู่พี่น้องไปเบิ่งกันพี่น้อง เบิ่ง โอ้เชฟสุยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อืม
จะเบิ่งคือน้ำเป็นตรงรวงก็คือสีแต่ปลาแดกแท้น่ะ
เอาลวกใส่นั่นจืดเถอะ
บ่เฮ้ย
ไม่ใช่บ่เข้มดิยาย
แล้วเบิ่งคือนักปลาแดกน่ะ
ใส่เกลือเลยบ่
พอนะ ถ้าสัก กินมาให้ลวกจนจืดพอดีกินบ่ได้เลย
อ๋อมันสีปลาแดกเลยเด้อฮะ
เอาลงแล้วแม่พักอันน่ะเผื่อมันเปื่อย
อ๋อพี่น้องไป
สะพึ่ง
ปลาตัวฮ้อนเด้อ อ๋อพี่น้องเอ้ยน้ำเป็นน้ำ จูบพี่น้องผู้ใดมักจูบหอยมาเด้อพี่น้อง
ห่อเลยนะ ใช้เบิดบ่พัก
ใส่เบิดไปแล้ว มันก็หอมยามันนะ หาพี่น้องรอเบิ่งตอนกินไปกันพี่น้อง อันนี้บ่แม่นบ่ได้ปิ้งกินนะพี่น้องปิ้งลงวัด ไปพี่น้องไป มาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องแซ่บๆ
สวัสดีพี่น้องเมื่อกี้ขอน้องพญายภาพเด้อมันออมหอย อบแบะ
แต่เช้าพุ่นแล้วนะพี่น้องเอาแบกกันนะ
อบแบะเดี๋ยวเศร้า
ฮ้อนขนาดพี่น้องเอ้ยทางพุ่นฮ้อนนำอยู่บ่ ทางพี่ฮ้อนแห้งเลยพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เงินมีก็หมอก็พัด ไปบ้านก่อนเบิ่งปิ้งไก่นั่นเด้อยันหมันเด้อ หมอไปพัดก่อน
ภูเขา
ต้มปลาทูไม่ได้เข้า
หมดจิหมดเลย
ตัวเองต่อยตัวเองจีบบ่ออกเลย
ตุ้ยหอย
มันห้อยตู้มันบ่อยากออกได้ ทำมันตู้
พอกินอยู่ได้แม่ ตุ้ยจุลู
ห้อยตู้ยังไม่จูบบ่อยากออกได้ นี่เด้อ
พัน
คำบ่อิ่มเด้อ เฮ็ดอันนั้นแหละ
เอามาเถอะ หอยตาดำเลยเนาะ
นี่เด้อหอยนะปีกได้นะ ใหม่มันบ่แซ่บมันกินตาได้ มันทุกใส่ผ้าขาวได้
โอ้ มันเหลืองเร็วจังเลย เออ เรื่องนี้คือหอมเด้อ
มันเลี้ยงอร่อยนะพ่อ
ลมพัดหมู่ตกหรือบ่ เอาออกเลยคุณใจ
พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีแม่งบ่สบู่คนพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องไปแล้วพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง